Audio Jungle. Audio Jungle.
จากกรณีที่นางวาสนาคนฉลาดอายุ ห้าสิบห้า ปีกับนายอนุพงศ์กวยคำอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีสองสามีภรรยาอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับสอง หมู่ที่ แปด ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ได้พบกับรอยเท้าปริศนากลางไร่ข้าวโพดลักษณะคล้ายอุ้งเท้าสัตว์ใหญ่ขนาดกว้างยาวราวประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนติเมตรขนาดเกือบเท่าฝ่ามือกดลึกลงไปในผิวดินมองเห็นได้อย่างชัดเจนห่างจากตัวบ้านของสองสามีภรรยาเพียงแค่ร้อยเมตรและเมื่อถ่ายภาพโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาโดยมีชาวบ้านบางคนได้ให้ข้อมูลว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของเสือซึ่งเคยมีคนเจอปรากฏตัวในพื้นที่ข้างเคียงมาแล้วเมื่อหลายปีก่อนโดยอยู่ห่างจากตรงจุดนี้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเป็นพื้นที่ป่าสักและมีภูเขาล้อมรอบส่งผลให้สองสามีภรรยาและชาวบ้านที่ทราบข่าวพากันรู้สึกหวาดผวาเป็นอย่างมากล่าสุดว่าที่ร้อยตรีทศพรวรคุตตานนท์นักวิชาการป่าไม้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตะเบาะห้วยใหญ่จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมคณะลงพื้นที่ไร่ข้าวโพดของสองสามีภรรยาพร้อมทั้งบอกว่าหลังจากได้รับแจ้งว่ามีการพบรอยเท้าปริศนาคาดว่าจะเป็นสัตว์กินเนื้อจำพวกเสือส่งผลทำให้ชาวบ้านต่างพากันหวาดผวาซึ่งจากการลงพื้นที่ในวันนี้ตรวจสอบพบว่าเป็นรอยเท้าของสัตว์รูปทรงเป็นอุ้งเท้าลักษณะสามเหลี่ยมคล้ายกับรองเท้าของสุนัขเมื่อวัดดูขนาดได้ราวสี่เซนติเมตรซึ่งเป็นไซส์รอยเท้าขนาดเดียวกับหมาบ้านที่ตัวค่อนข้างใหญ่ประกอบกับช่วงที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ดินภายในไร่ข้าวโพดค่อนข้างร่วนซุยจึงทำให้รอยเท้าของหมาที่เข้าไปเดินเหยียบย่ำในช่วงที่ดินร่วนซุยจึงเกิดการขยายตัวง่ายยิ่งขึ้นจนทำให้มองเห็นว่าเป็นรอยเท้าของสัตว์ใหญ่จนเกิดกระแสการหวาดกลัวหวั่นวิตกว่าจะเป็นรอยเท้าของเสือตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ซึ่งหลังจากมีการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วนั้นได้ยืนยันว่ารอยเท้าดังกล่าวน่าจะเป็นรอยเท้าของสุนัขอย่างแน่นอนจึงอยากฝากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและชาวบ้านในพื้นที่คลายความวิตกกังวลและสามารถออกไปทำไร่ทำนากันได้ตามปกติด้านนายอนุพงศ์กวยคำอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีบอกว่าหลังจากที่ทางคณะเจ้าที่เข้ามาตรวจสอบจนชี้ชัดได้ว่ารอยเท้าปริศนาดังกล่าวเป็นรอยเท้าของสุนัขอย่างแน่นอนทำให้ตนและภรรยาตลอดจนชาวบ้านในพื้นที่ต่างพากันรู้สึกสบายใจและคลายความวิตกกังวลได้เป็นอย่างมาก
การตรวจสอบนะครับ ได้เข้ามาดูพบว่ารอยเป็นรอยตีนสัตว์ ดูจากรอยแล้วเนี่ยรูปทรงของตีนเป็นอุ้งเนี่ยเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับดูเบื้องต้นเนี่ยมันจะคล้ายรอยหมาพอไปวัด ดูขนาดแล้วเนี่ยขนาดประมาณสักสี่เซนนะครับประมาณสี่เซนซึ่งเป็นไซส์ของ หมาบ้านที่อาจจะมีตัวที่ใหญ่หน่อยนะครับมีตัวที่ใหญ่หน่อยก็เลย แล้วประกอบกับการที่บริเวณพื้นที่เป็นไร่ข้าวโพดนะครับดินเป็นร่วนๆพอเวลา ดินมันแห้งเนี่ยอาจจะทำให้รอยตีนเนี่ยมันฟูขึ้นมานะครับเลยทำให้ดูใหญ่กว่าปกติอาจจะเข้าใจผิดได้ว่าเป็นรอยของ สัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่นะครับ
อันนี้ยืนยันเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ครับก็มีความรู้สึกสบายใจที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วก็ว่าเป็นรอยหมา ก็ <laughs> ดีใจขึ้น <laughs> แรกๆก็เพราะว่าพะวงเนาะก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ว่าเออเห็นรอยก็ตกใจแหละครับทีแรก ตอนนี้ดีแล้วสบายใจ <laughs> ที่เจ้าหน้าที่เข้ามาดู ครับขอบคุณครับ
<laughs> เพื่อความสบายใจ <laughs> ยินดีเรายินดีเรายินดี
อย่างภาวะพะวงโอ้โห
ครับครับ
ออกไปหาจับอึ่งอยู่คืนนั้น
ได้ครับได้เออเกิดไปเดินดูเช้ามืดอะไรเงี้ยมันก็ไม่สบายใจอะเนาะ
กลับมา กลับ ไปจับอึ่งกลับมาถ้าตีสาม
เออ <laughs> จะ
พอตอนเช้ามาเห็นแบบนี้ก็อื
อืมใช่ใช่
ตายไปตะมุตะมะกันเข้าทำไง
ครับ
กลัวเหมือนกัน